ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ UTriedGamer ช่อง YouTube ที่มีแต่ความมันแน่นอนจ้ะ นะครับวันนี้ก็คู่แรกนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ คู่แรก สิบหกนาฬิกานะครับ เป็นคู่ Victory นะครับเจอกับ Dawn of Light นะครับตอนนี้ ฝั่ง Dawn of Light ได้เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะครับ Victory เป็นฝั่งสีแดงครับตอนนี้แบนไปที่คีล่านะครับ ตัวแรกเนี่ยตัดป่าตัด mage ออกไปก่อนป่า mage นะครับคีล่านะครับอันนี้เล็งไปที่ซาต้านะครับ แบน mage ไปอีกตัวนะครับซาต้าตัวที่ตัวที่ค่อนข้างปั่นป่วนนะ ไอ ดี แอล นะครับตอนนี้ฝั่ง Dawn of Light นะครับ แบนตัวที่สองนะครับ ใช้เวลาให้เต็มที่นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรอนะครับตอนนี้ <coughs> มองไปที่น้องอ้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวใหม่ที่ค่อนข้างปั่นป่วนฮีโร่ใหม่นะครับ น่าจะแบบใช้ได้หลากหลายประเภทนะ ยังไม่เคยแบบไปเห็นเลนอื่นตอนช่วงนี้ก็จะเห็นแต่น้องอ้อยป่าอย่างเดียวนะครับ เป็นผมแหมเลย จะเคี้ยวให้ไม่เหลือน้ำเลยนะน้องอ้อยนะ ตอนนี้แบนลิกเตอร์ไปอีกตัวแล้วตอนนี้หยิบไปแล้วนะครับฟอเรนติโนนะครับเลิกโยนดิเอกกอฟนะครับ หยิบฟอเรนติโนเป็นตัวแรกนะครับ ตอนนี้ฝั่งวิกตอรี่นะครับ <coughs> มองมาที่สลิมนะครับ ตอนนี้สับไปที่ไฮยาเตะนะครับ แล้วก็เลือกที่ซิลไว้นะครับดูว่าจะล็อกหรือเปล่านะอ้าวล็อกไฮยาเตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังเห็นการใช้ไฮยาเตะค่อนข้างเยอะนะครับแม้จะโดน nerf ไปก็ตามนะ แม้ damage จะเบาลงนะแต่เวลาเข้า teamfight นี่ค่อนข้างหนักหน่วงรุนแรงนะครับ มีของสองชิ้นนะครับทารอนฟอสเคมนี่เก็บได้ชิวๆนะ โอ้ตอนนี้มาเป็นสอง carry นะครับ ทั้งฝั่งวิกตอรี่นะครับไฮยาเตะกับไบร์นะครับ ไม่รู้เปิดป่าตั้งแต่ตอนแรกเลยจะมีผลหรือเปล่านะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับ โอ้ตอนนี้ เปิดมาแล้วหยิบเลยนะครับ มาที่เลนกลางนะครับอลิเตอร์ แล้วก็หยิบอัลเลนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าไปเลนไหนเพราะตอนนี้มีฟอเรนติโนมีอัลเลนแล้วนะครับ สอง offlane นะครับ น่าจะสับขาหลอกกันยาวๆนะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ใช้เวลาให้เต็มที่ในการแบน pick นะครับ เวลามีให้อยู่แล้วนะครับ ใช้สมาธิใช้สติพิจารณาให้ดีนะครับ การแบน pick ตัวฮีโร่นี่มีผลแน่นอนนะหยิบเป็นโตโร่นะครับ อ้าว ตอนนี้แทงนะครับมาแล้วครับ พอกระทิงดุโตโร่ทาโร่นะ อันนี้เป็นการแบนตัวที่สามนะครับ ของฝั่งวิกตอรี่นะครับไม่แบนนะ อ้าว มีการสับขาหลอกนะครับ มีการสับขาหลอกนะครับ มีไม่แบนด้วยนะ ตัวที่ตัวที่สามของฝั่งวิกตอรี่ไม่แบนนะครับ เลือกที่จะไม่แบนนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า Dawn of Light เขาจะงงหรือเปล่า เขาจะงงตาม ตามการหลอกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหลอกหรือว่าหลุดนะ อ้าว ตอนนี้ ทางฝั่ง Dawn of Light นะครับ เอาแบนวีลาจะมาดิ ไม่แบนเหรอ เราแบนวีลาดิ หมา สองทีมนี้ที่ลีลาค่อนข้างจะพลิ้วไหวดังสายลมนะครับ โอ้แบนเป็นธนาโทนนะครับ ตอนนี้ สาวแว่นของเรานี้ไม่ได้ออกมายิงแล้วนะ หยิบ carry ตัวเด่นๆนะครับไฮยาเตะกับไบแล้วก็แบนโทนไปนะครับ แต่ก็ยังเหลือ carry อีกเยอะนะที่เลือกที่จะเลือกเล่นได้นะครับ ตอนนี้แบนตัวที่สี่นะครับของฝั่ง Dawn of Light มองไปที่ offlane นะครับไอริแบนไปละ หยิบสอง offlane เข้มๆฟอเรนติโนกับอัลเลนมานะครับแล้วแบนไอริไป ตอนนี้หยิบโตโร่มานะครับ น่าจะเอามาไว้ยืนค้ำอย่างเดียวนะให้ไฮยาเตะกับไบเนี่ยสุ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 ยนะครับ งานนี้มีเฮมีฮาแน่นอนนะครับ มองมาที่ลอริออนนะครับไอ้หล่อนะครับช่วงนี้ อย่าได้ช้อนอย่าได้ยกนะครับ เป็นตัวที่ขัดขัดจังหวะค่อนข้างดีเวลาเข้า teamfight นะครับรวมเป็นกลุ่มๆนี่ยก ยกชุดนี่โอ้โหยิ่งกว่ายกย่ออีกนะ ได้ทั้งปลาได้ทั้งปูหมึกกุ้งมาด้วยเลย <laughs> ลิ้นเล่นไปที่ carry แล้วนะครับคาเพนนี่ เกมทีวีสามสามสามนะครับตอนนี้ เราก็มองมาที่ตัว support นะครับไม่รู้จะเอาตัวไหนดีนะตอนนี้ ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังมีคนหยิบมาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับพี่แก๊กนะครับ เจ้าอ้วนสายดึงนะเจ้าอ้วนสายดึงนะครับ มีมาแบบจมูกแหลมๆเลยนะ หยิบ offlane มาเป็นเด็กต้านะครับแดน กับรองเท้าแว้นของเธอนะครับสาวผมแดง ตอนนี้ก็เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ทั้งสองทีมมีสมาธิกับการแข่งครั้งนี้นะครับเกมเดียวที่จะตัดสินการเข้ารอบนะครับ UTG ROV Tournament สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกมแรกของวันที่ ยี่สิบ รอบ ห้าสิบหก ทีม จะเริ่มต้นตอนนี้ก็อีก สามสิบ วินะครับ เข้าสู่หน้าโหลดและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับ ก็ยังไม่มีเพื่อนๆเข้ามาบอกนะว่าเสียงผมชัดเจนหรือเปล่านะ ตอนนี้ถึงห้าวิสุดท้ายแล้วนะครับ ทำสมาธิให้ดีนะครับทำให้เต็มที่นะครับ ฝากไว้ให้เป็นตำนานแก่ลูกหลานชนรุ่นต่อไปด้วยนะ <coughs> ตอนนี้ แก๊กนะครับเลิกโยนดิเอ็กกอฟนะครับคาเพนนี่นะครับเกมทีวีสามสามสามครับฟอเรนติโน ไอ ดี แอล นะครับอันเลนนะครับพี่ฮอกนะครับแล้วก็อาริเตอร์นะครับฟอเรนล้าการนะครับ ส่วนทางฝั่ง วิกตอรี่นะครับไฮยาเตะนะครับทอนปังกี่นะครับ พีทาโรโตโรครับวิกตอรี่นะครับไบวิกตอรี่นะครับลอริออนก็วิกตอรี่นะครับแล้วก็เด็กตานะครับแดด โอ้ชื่อเหมือนกันหมดเลยจะเรียกใครยังไงนี่ ก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจทั้งสองทีมเลยนะครับสู้ๆนะครับสู้ เป็นไบฟาร์มกับเป็นอาเลนฟาร์มนะฝั่งหนูนะครับแล้วก็เป็นฟอเรนติโน offlane นะครับ <coughs> ดูจากการเลือกตัวเนี่ยค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับต้องอยู่ที่จังหวะเกมนะครับ ป่าแล้วโหกระดึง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 ไปแล้วจ้ะ อ๋อก็สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะ มาดีเจอยู่จ้า วันนี้ก็มาไหวนิดนึงนะฮะ โอ้ตอนนี้แก๊กก็ดึงไปนะครับยังไม่โดนตอนนี้อาริเตอร์ก็เคลียร์อยู่ที่เลนกลางนะครับนี่ไบไปเริ่มที่เลนนะครับส่วนอาเลนเริ่มที่บูนะครับ ฝั่งตอนนี้ก็ฟาร์มตอนตามลูปฟาร์มอยู่นะครับ เด็กตากับฟอร์เรนติโนยังเคลียร์เลนอยู่นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ <coughs> ตอนนี้มีอาริเตอร์นะครับ ไปแอบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะนะครับตอนนี้อยู่แอลขวานะครับ ทางฝั่งลอริออนตอนนี้ก็ช่วยไปตีบูอยู่นะครับ <coughs> เอาเด็กต้าโดนอะไรครับโดนฟอเรนติโน่ไปครับ เลือดเหลืออยู่ข้อนี้นิดนะ จะไหวหรือเปล่านะตอนนี้ประเด็นมาอยู่ที่เลนล่างนะครับตอนนี้ อาเลนตอนนี้อยู่ ลูปเลสแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วนะ ตอนนี้มีประเด็นแน่นอนนะครับตอนนี้มีประเด็นแน่นอนนะครับ อาเลนยังไม่เข้าตอนนี้อาเลนไปที่เลนกลางนะไปเก็บคีปก่อนนะเอาดึงไม่โดนนะแก๊ก ต้องบอกว่าโชว์วาวไปอีกหนึ่งดอกนะครับใครเล่นแก๊กนี่ดึงไม่โดนนี่เพื่อนโอ้ย ไม่รู้ดึงมาโดนนี่เขาจะตายหรือเราจะตายดึงเรามาฆ่านี่ก็เยอะนะครับ ดึงเขามาเอ้าตอนนี้โตโร่นี่งัดไปแล้วครับถึงช้าแต่ชัวร์เอ้าโดนดึงกลับละเอ้าโดน first blood ไปครับ กลายเป็น kill ของอัลเลนนะครับเก็บโตโร่ไปก่อนนะโอ้พี่ทาโร่ สองนาทีเท่านั้นนะตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ kill แล้วนะครับ การเงินนำเกือบเกือบ หนึ่งพัน โกแล้ว เป็นฝั่ง Dawn of Light นะครับเปิด first blood ไปก่อนนะครับตอนนี้มังกรก็เกิดแล้ว ทางฝั่ง Victory นี่ยังไม่กล้าออกมาจากป้อมนะเคลียร์ creep ไม่ค่อยได้นะครับต้องรอเอ้าไปดึงมังกรนะแก๊กนะ ทางบนนี้มีประเด็นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เด็กตาสี่ไปแล้วนะ ตอนนี้อาเลนก็กลับมาเข้าลูปฟาร์มเหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ อาเลนออกเป็นขวานฟาร์มนะ ส่วนใบนี้ก็ carry ก็ต้องเป็นธนูฟาร์มนะครับ นี่ตัวที่มีปัญหานี้สองตัวนี้ต้องซัดกันยาวๆเนี่ยตอนนี้ฟอเรนติโนกับเด็กต้าโอ้โหเด็กต้าเปิด ulti สู้เข้าไปครับสู้สู้เอาฟอเรนติโนบอกมาดิต่างคนต่างเลือดเหลือพอๆกันเลยนะ ตอนนี้ไบมาตีมังกรเล็กไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็หา objective ไปเรื่อยๆนะครับ อาเลนก็ยังมาเก็บ creep อยู่ที่เลนกลางนะครับตอนนี้ฟอร์เรนไม่ได้มาเอา creep เลนกลางเลยนะ ตอนนี้แก๊กได้ของโลมาเต็มมาแล้วอ้าวโดนดึงอีกแล้วเหรอโตโลโตโลจะออกล้างแต่โดน มีคนกดแข่งไปนะครับอาริเตอร์กดแข่งไปนะแต่อาเลนเข้าไปโอ้ยเอ้า แล้วเด็กตาโดนฟอร์เรนติโนครับ solo kill ไป ฝั่งนี้กำลังนูๆเลยนะฝั่งนู้นตายไปแล้วครับกลายเป็นสองต่อศูนย์ดาวออฟไลน์ขึ้นนำไปนะครับ ตอนนี้การเงินยังไม่ห่างเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน โก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นที่เลนบนนะ offlane นะครับตอนนี้เด็กตาโดนไปแล้วนะ solo kill นะครับ ไอ ดี แอล นี่ไม่ธรรมดานะ ผมเห็นหลายเกมที่ฟลอเรนติโนหลุดนี่แล้วคนหยิบมาใช้นี่โอ้โหค่อนข้างเข้มเลยทีเดียว ตอนนี้ยังไม่เปิดมาก่อนนะครับแก๊กเอาอีกแล้วโอ้โหพยายามดึงสุ่มนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ ดึงดึงไปก่อนนะครับ ดึงลมดูดลมตอนนี้เอาอีกแล้วแล้วคู่นี้นี่เจอกันทั้งเกมแน่นอนครับเด็กต้ากับฟลอเรนติโนมาแล้วเด็กต้าบอกมาดิ ไม่รู้ของมาแต่ตอนนี้เด็กต้าเลือดเหลือเยอะกว่าเปิด ulti สู้ครับตอนนี้เอาฟลอเรนติโนขอขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่นะ เรียบร้อยไปครับตอนนี้ฟลอเรฟลอเรนติโนโดนเด็กต้าเก็บคืนไปนะครับ สองต่อหนึ่งแล้วคราวนี้โอ้โหมาขอสกิดป้อมสักสองสามทีด้วยนะตอนนี้อาเรนมานะครับ มีต่อลูกมาคอยบังให้นะครับเขาจะรู้ไหมตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งสีแดงมีสามตัวนะ ตอนนี้ก็ เห็นฝั่งนู้นไม่อยู่นะครับขอยิงมังกรฟรีๆไปก่อนเนี่ย มังกรตัวแรกตอนนี้ตกเป็นของดาวออฟไลน์นะครับ อาศัยช่วงชุลมุนนะตอนนี้สองต่อหนึ่งอ้าวโดนดูดอีกแล้วครับไอ้หลอน ไม่รู้ไหวหรือว่าโอ้โหโดนจับนะครับ จะบินออกแต่เอา เขาไปคูดไฮบีนะครับแต่โดนนะครับไฮยาเตะ ตอนนี้ตายสามแล้วเอาเด็กต้ามานะครับบอกโอ้โหเลนบนไม่สนใจแล้วเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายมาเปิด ulti ใส่ใส่ใส่เข้าไปครับตอนนี้วิ่งใส่เอาโอ้โหคาเพนี่ยิงไป triple kill ไปแล้วครับตอนนี้ยิงโตโร่รัวๆนะครับ เรียกว่ายิงฟรีอีสปอร์ต ตอนนี้หกต่อสองนะครับการเงินห่างไปเลยนะครับเมื่อกี้สูสีตอนนี้เกือบเกือบสามพันโกแล้ว ช่วงชุลมุนชุลเกนะครับ โดนไอ้หลอนยกคืนมาได้นะครับแต่โดนอลิเตอร์ล็อกคืนนะครับไอ้หลอนหนีไม่ทันเข้ามาคูไฮบิดจะโดนไปอีกนะครับ ตอนนี้เสียป้อมล่างไปที่เรียบร้อยแล้วครับขับไปได้ยิงค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ขี้ใหญ่มาแล้วนะครับขี้ใหญ่มาแล้วนะครับ ไฮยาเตะยังต้องรอถ้าเอา เสียป้อมกลางไปอีกโดนจับอีกแล้วครับตัวปัญหาแน่นอนครับอลิเตอร์ ทั้งโดนจับทั้งโดนดูดครับตอนนี้คาเพนนี่ยิงฟรีๆยืนดีๆยิงฟรีๆอีสปอร์ตไป ตอนนี้เก็บไปสี่นะครับเหลือเล็กต้านะครับ เล็กต้าบอกเฮ้ยอะไรวะน่ะ ได้แต่ร้องนะครับเพื่อนเราเป็นอะไรเป็นลมแดดเหรอ โดนจับโดนดูดนะครับทำอะไรไม่ได้ครับต้องแก้ปัญหาแล้วครับต้องแก้ปัญหา ล้างไม่ออกแล้วดูดของแก๊กนี่ล้างไม่ออกนะครับ ผมเวลาผมเล่นโลมแล้วเจอแก๊กแล้วมีคนบอกให้ออกล้างบอกล้างมะเขืออะไรผมต้องตะโกนบอกไปเลยนะ มันล้างไม่ออกนะครับต้องแก้ทางเอานะครับ หาตัวมาแก้นะครับหาตัวมาเอาโดนดึงไปที่เรียบร้อยครับโอ้โหดึงแล้วจับมีปัญหาแน่นอนนะครับคู่นี้ ยิ่งกว่าคอมโบแก๊กนาตายายครับนี่แก๊กอลิเตอร์ ดึงแล้วล็อกเลยนะ เขาจอยลอยแพรมาแล้วนะครับ <coughs> รบกวน add เพื่อนผมด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงผมไป นะครับตอนนี้ยิงฟรีอีสปอยแล้วครับคาเพนนี่ ตอนนี้คิวอยู่ที่ห้าเพนนี่นะครับห้าศูนย์สี่แล้วตอนนี้การเงินอยู่ที่ สี่พัน แล้วนะครับ ฮาเลน ห้าพัน นะ ป่าอีกฝั่งนึงครับตอนนี้บายได้แค่ สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ตอนนี้ไฮยาเตะติดทารอนไปแล้วนะ มีประเด็นแน่นอนครับจะทำจะทำยังไงครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้เด็กตามมาตอนนี้วิ่งห้าแล้วนะครับ <coughs> วิกตอรี่ เอาโตโร่มายืนได้ก็จริงนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะได้แต่ยืนอย่างเดียวยืนให้เขายิงนะครับ ถ้าไม่มีของยังทำอะไรคาเพนนี่ไม่ได้นะครับต้องเกาะสาทรนะ ยืนยืนให้คาเพนนี่ยิงให้คาเพนนี่ตายเองนะครับตามได้แค่นั้นเอานี้เข้ามาแล้วนะครับแกจะดึงใช่ไหมเอาดึงนักหรอดึงนักหรอมาแล้วนะคราวนี้มาแล้วเอาโดนจับนะครับเด็กตาเข้ามาโดนจะเอา ตอนนี้แก๊กตายไปด้วยนะครับทำยังไงทำยังไงตอนนี้โอ้โหตอนนี้เหลือสองตอนนี้เหลือหนึ่งตอนนี้เหลือไอ้หลอดครับไอ้หลอดบอกเอา เลเซอร์ครับ อันสุดท้ายเราคีบอยู่พอดีตอนนี้สิบหกต่อสามครับเป็น double kill ของฟลอเรนติโน เก็บหมดทีมนะครับตอนนี้ สิบวินะครับสิบวิจะทันหรือเปล่าตอนนี้แปดนาทีครึ่งเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ดาวออฟไลท์ตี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  ทันหรือเปล่าเอาคีบหมดคีบหมด ยังไง โอ้โหช็อตสุดท้ายนะครับ คีบหมดนะครับ แต่เป็นดาวออฟไลน์นะครับเป็นดาวออฟไลน์นะครับ ชนะเขาสู่รอบต่อไปนะ คีบหมดแล้วนะครับคีบหมดแล้วเมื่อกี้ช่วงเข้าไฟนะครับตายหมดตี้ลอริออนหนีไม่ทันนะครับลอริออนหนีไม่ทันโดนเลเซอร์ปลายเลเซอร์พอดีนะ ตอนนี้ เอ็ม วี พี เป็นของอัลเลนนะครับ เป็นอัลเลนป่านะครับสี่ศูนย์แปด สิบเอ็ดจุดแปดคะแนนนะครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด teamfight เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหกต่อสาม เกมค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะ โอ้โหฟอร์เรน Broken Spear เกาะสะท้อนด้วยครับ ไปตีฟอร์เรนก็ เลือดเหลือน้อยๆไปเผลอไปตีฟอร์เรนตายเองนะเมื่อกี้ หลอดยกไม่ได้นะครับ เข้าไปโดนล็อกแน่นอนนะครับ อลิเตอร์มีโอบเนี่ยโอ้โหแรงจัดๆเลยนะ แรงจัดๆเลยนะ โอ้โหยินดีกับทีมที่เข้ารอบด้วยนะครับ